ขอบคุณที่ ได้จัดกิจกรรมดีๆขอขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้บริหารแล้วก็คณะ ทีมงานที่ได้คิดว่าโอกาสครั้งต่อไปนะครับโรงเรียนได้ ตอบแทน
เป็น ร่วมกันนะคะ ปลูกผักสวนครัวแล้วก็เก็บไข่นะ
อยู่ในล้อยางเนี่ย
ค่ะก็วันนี้นะคะกิจกรรมที่เราทำก็จะมีบริจาคเป็นถุงยังชีพนะคะถุงยังชีพก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำปลาพวกน้ำตาลปลากระป๋องต่างๆนะคะไว้ดำรงชีพในชีวิตประจำวันได้กิจกรรมของเราเนี่ยก็คือปกติเราจะมีการบริจาคอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่ได้มาบริจาคกับโรงเรียนเทศบาล3นะคะซึ่งกิจกรรมนี้ทางบริษัทในเครือ VHM MBI และก็ Ringme เนี่ยจะจัดอยู่ตลอดและจะมีจัดต่อไปเรื่อยๆจนถึงปีหน้านะคะเรามีวางแผนไว้แล้วว่าเราจะไปมอบให้กับที่ไหนที่ไหนบ้างสำหรับ บุคคลที่ยากไร้มีปัญหาเกี่ยวกับอาจจะโดนผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจณช่วงนี้ปัญหาโควิดด้วยนะคะเราก็จะทำกิจกรรมมอบให้กับชุมชนเพื่อตอบแทนให้กับชุมชนที่ เอาตรงๆก็คือเราพึ่งพาอาศัยชุมชนอยู่แล้วนะคะเราทำธุรกิจเราเป็นโรงแรมเราก็พึ่งพาชุมชนอยู่แล้วเราก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะ
คนละอันคนละอัน